สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โซนหนังสือเก่านะครับ ก็จะมีเป็นเอ่ออยู่ประมาณแถว H นะครับ H สี่สิบสาม เนี่ย สี่สิบสี่ ลงไปเรื่อยๆนะครับ โซนนี้ อันนี้จะมีแบบเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย สามารถที่จะมาดูหนังสือต่างๆได้นะครับ โซนหนังสือเก่านะเนี่ยอยู่แถว H อันนี้ก็เนี่ย อืม เล่มเขาจะมีแบบเยอะแยะมากมาย เนี่ยด้านหลังก็จะมีให้เลือก เลือกซื้อหนังสือนะครับ พงศาวดาร อันนี้คือมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับ โซนหนังสือหนังสือไกลบ้าน อืม ใช่เป็นประวัติศาสตร์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่องจามเทวีวงศ์ รัสเซียสมัย ซาร์และสังคมนิยมเนี่ยนโปเลียน เดี๋ยวเราไปเดินดูเนี่ยด้านซอยนี้คือทางซอยมันจะเป็นโซนหนังสือเก่าเลยนะ ถ้าใครเอ่อจะมาก็คือสามารถที่จะมาที่ซอยนี้ได้เลยนะครับ ซอย H H <laughs> ซอย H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  อันนี้โอ้อันนี้คือ ก็เป็นแบบเหมือนนวนิยายอะไรเงี้ยนะ พวกนิยายต่างๆเนี่ยเล่มละห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูด้านหน้ากันต่อ นี่ไง นี่ก็มารื้อมาค้นได้เลยนะ อยู่ที่ร้านโนรานะครับ H สามสิบแปด นะครับ H สามสิบแปด เนี่ย มารื้อได้ มีหนังสือแบบอาหารมีอะไรเงี้ยนะ ดูเนี่ย เยอะแยะมากมาย ส่วนหนังสือ นอกจากนี้ก็จะมีร้านนี้ สามสิบห้า นะครับ ก็จะมีคุ้มอักษรไทยนะครับ สำหรับร้านซุ้มอักษรไทยนี้ก็ อ๋อหูยหนังสือรูปสัตว์ แบบฝึกหัดวาดเขียนหนังสือเก่ามาก เล่มนี้คือเก่ามากเนี่ย ทุกคนดู ดูดิ โหเล่มได้หนึ่งพัน โหเก่ามาก เยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ มาเลือกได้ ร้านคุ้มอักษรไทย นี่ร้านร้านหนังสือเก่า นี่มาถึงนี้ สุชิตหนังสือเก่านะครับ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ พระเจ้าซาร์เสด็จเยือนสยาม อันนี้เป็นแบบหนังสือเกี่ยวกับ ราชวงศ์นะ รอเจ็ดเสด็จเหนือ ตำราตำรายารอห้า เข็มกลัดพระราชทานก็มีนะ เยอะแยะเลย อันนี้คือสุชิตหนังสือเก่า เอส สามสิบหก นะครับ อันนี้มีนี่ร้านบุ๊กนะครับ ร้านบุ๊ก ที่ร้านบุ๊กก็มีแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ที่ร้านบุ๊กอยู่ที่ เอ่อ เอส เท่าไหร่อ่ะ สามสิบกว่านี่แหละ เนี่ย มีหนังสือเก่า ตำราปรุงอาหาร บทละครดึกดำบรรพ์ พระอภัยมณีตอนจบ โอ้ยแบบหนังสือแบบเก่ามาก เมนูนิทานอีสปก็มี เมนูมะเขือพวงอะไรต่างๆนานานะครับ อ๋อ อยู่ที่ เอส สามสิบสี่ เนี่ย หนังสือเก่าๆหนังสือการ์ตูนเก่าก็มีนะหนังสือแบบ ประวัติศาสตร์ อันนี้ร้านต้นฉบับนะครับร้านต้นฉบับนี้ก็จะเป็นหนังสือแบบ ของสมุดสมุดภาพเพชรบูรณ์โอ้สมุดภาพอ่างทอง สมุดภาพกำแพงเพชรเมืองเชียงใหม่ กรมทางหลวงอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีแบบ หลายๆอย่าง แต่ละร้านเขาจะขายตังกันนะร้านหนังสือเก่าสุวิมลนะครับนี่เลย หนังสือเก่าสุวิมล เขาจะมีแบบเนี่ย หลากหลายมากมายสามารถที่จะมาได้อยู่ที่ เอช สามสิบสองนะครับเนี่ย เอช สามสิบสอง เป็น พวงมาลัย โอ้ นิลวรรณนิพนธ์ เนี่ยเยอะแยะมากมายคือสามารถที่จะแบบมาค้นหนังสือต่างๆได้อยู่ที่ เอช สามสิบสอง นะครับ ดูฝั่งด้านนี้ เอ่อคุณสมานเหรอร้านคุณสมาน อืมอยู่ด้านในเยอะมากทุกคน มันเป็นแบบหนังสือคือรวมๆอ่ะนะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็มาเลือกได้อยู่ที่อันนี้จะเป็น เอช สามสิบเอ็ด นะครับอยู่ที่บูธสามสิบเอ็ด เนี่ยหนังสือแบบ เยอะมาก เดี๋ยวลอง ลองไปดู คือนี่เป็นแบบ พาดูบูธที่เป็นหนังสือเก่านะ ว่า มีประมาณไหนบ้างน่าจะน่าจะประมาณนี้นะที่มีเป็นบูธหนังสือเก่าๆหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นแบบเริ่มเป็นนิยายเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือพาชมเฉพาะบูธหนังสือเก่าก็จะมีประมาณนี้นะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเดินทางมานะ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย